สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เหมียวเมาส์พอดแคสต์ Better Me กับผมเหมียวเติมใจครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ผมมั่นใจว่าหลายคนคิดว่ารู้แล้ว แต่จริงๆ อาจไม่รู้แบบลึกซึ้ง คุณเคยสังเกตไหมครับ เวลาเราเดินเข้าไปในธนาคาร เราจะเห็นโปสเตอร์สวยๆ เต็มไปหมด บอกว่า ออมกับเราปลอดภัย ดอกเบี้ยสูง ฟังดูดีมากๆ แต่พอมองตัวเลขจริง ๆ ดอกเบี้ยออมทรัพย์อยู่ที่ 0.25%หรือบางที่อาจจะ 0.5%ต่อปี หมายความว่าถ้าคุณมีเงิน 100,000 บาท ฝากไว้ทั้งปี คุณจะได้ดอกเบี้ยแค่ 250 ถึง 500 บาทเท่านั้น ฟังแล้วใจหายไหมครับ เพราะในขณะเดียวกัน ค่ากาแฟแก้วหนึ่งตอนนี้ก็เกือบ 100 บาทแล้ว แปลว่า ดอกเบี้ยทั้งปี ซื้อกาแฟได้แค่ 2-3 แก้วเอง แล้วคำถามที่ผมอยากชวนคิดคือ ถ้าออมเงินแบบที่ธนาคารบอกมาตลอด ทำไมเรายังไม่มีเงินเหลือจริง ๆ จัง ๆ สักที วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับ 5 วิธีออมเงินที่ธนาคารไม่เคยสอน เพราะมันไม่ได้เป็นประโยชน์กับเขา แต่จะเป็นประโยชน์กับคุณ วิธีเหล่านี้ผมใช้เองและเห็นคนรอบตัวใช้แล้วได้ผลจริง และที่สำคัญ คุณสามารถเริ่มได้ตั้งแต่พรุ่งนี้เลยครับ ผมมีเพื่อนอยู่2คน ชื่อสมมุตินะครับ พี่นนท์กับพี่เจี๊ยบ พี่นนท์เป็นคนที่มีวินัยดีมาก เก็บเงินทุกเดือนตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ธนาคาร เปิดบัญชีฝากประจำ 12 เดือน ดอกเบี้ยคงที่ทุกปี ฟังดูดีมาก แต่ปัญหาคือ 5 ปีผ่านไป เงินพี่นนท์เพิ่มขึ้นจริง แต่กำลังซื้อกลับลดลง เพราะเงินเฟ้อ ของที่เคยซื้อได้ในราคา 1,000 บาท ตอนนี้กลายเป็น 1,400 บาท ส่วนพี่เจี๊ยบเป็นคนที่ไม่ชอบทำอะไรตามสูตร เขาเริ่มหาข้อมูลเอง ศึกษาวิธีออมเงินแบบที่ไม่ต้องฝากเฉยๆ เขาแบ่งเงินบางส่วนไปลงทุนกองทุนดัชนี บางส่วนซื้อทองคำทุกเดือน และเปิดบัญชีดอกสูงแบบไม่มีบัตร ATM ผลลัพธ์ 5 ปีผ่านไป พี่เจี๊ยบมีเงินงอกขึ้น บวกมีสินทรัพย์ที่มูลค่าเพิ่มตลอด เรื่องนี้สอนผมว่าการออมเงินไม่ใช่แค่เรื่องเก็บ แต่มันคือเรื่องเก็บอย่างมีกลยุทธ์ วิธีที่ 1 แยกเงินออมออกจากบัญชีหลัก หลายคนพลาดตรงนี้ครับ เก็บเงินในบัญชีเดียวกับเงินใช้จ่าย มันเหมือนเอาขนมโปรดมาวางไว้บนโต๊ะ แล้วบอกตัวเองว่าจะไม่กินนะ สุดท้ายก็หยิบกินอยู่ดี เหตุผลทางจิตวิทยา สมองเรามี mental accounting หรือการจัดบัญชีในหัว ถ้าเงินอยู่รวมกัน เราจะมองว่าเป็นกองเดียวกัน ใช้ได้หมด ถ้าเราแยกออกมา สมองจะคิดว่านี่คือเงินออม ห้ามแตะ ขั้นตอนปฏิบัติ 1. เปิดบัญชีใหม่ที่ต่างธนาคาร หรือใช้บัญชีดิจิตอลที่ไม่มีบัตร ATM 2. ตั้งโอนอัตโนมัติทุกต้นเดือน เช่น เงินเดือนออกวันที่ 25 ตรงโอนวันที่ 26 3. ตั้งรหัสหรือขั้นตอนเข้าบัญชีให้ยุ่งยากขึ้น 4. ไม่เชื่อมบัญชีนี้กับแอปชำระเงิน รุ่นน้องผมชื่อตั้ม เป็นคนใช้เงินเก่งมาก เก่งในที่นี้คือใช้เกลี้ยงทุกเดือน จนเขาเริ่มทำระบบนี้ เปิดบัญชี KKP Start Saving แยกไว้ ตั้งโอนอัตโนมัติ 10%ของเงินเดือน พอสิ้นปี เขาตกใจ เพราะมีเงินเก็บก้อนแรกในชีวิต 84,000 บาท ทั้งที่ตลอดปีเขาไม่รู้สึกว่าลำบากหรือขาดเงินใช้เลย วิธีที่ 2 ออมแบบลงทุนอัตโนมัติ DCA ธนาคารชอบให้คุณฝากประจำ เพราะเขาเอาเงินไปปล่อยกู้ต่อ แต่ DCA คือการให้เงินทำงานแทนคุณ โดยลงในสินทรัพย์ที่มีโอกาสเติบโตกว่า DCA คืออะไร คือการลงทุนจำนวนเท่าเดิมทุกเดือนในสินทรัพย์เดิม เช่น กองทุนดัชนี หรือหุ้นปันผล ข้อดีคือ ไม่ต้องเดาว่าตลาดขึ้นหรือลง ซื้อทุกช่วงทำให้ได้ราคาเฉลี่ย ขั้นตอนปฏิบัติ 1. เลือกสินทรัพย์ เช่น กองทุนดัชนีเซ็ต50หรือ S&P 500 ผ่านกองทุนรวม 2. เปิดบัญชีผ่านบลจ หรือแอปธนาคาร 3. ตั้งโอนอัตโนมัติ เช่น เดือนละ 3,000 บาท 4. ไม่ต้องสนใจราคาขึ้นลงระยะสั้น ลงต่อเนื่องยาวๆ คำนวณให้เห็นภาพ ลงทุนเดือนละ 3,000 บาท เท่ากับปีละ 36,000 บาท สมมุติผลตอบแทนเฉลี่ย 7%ต่อปี 10 ปี เงินโตเป็นประมาณ 518,000 บาท ถ้าฝากประจำดอก 1.5%ได้แค่ 393,000 บาท ต่างกันกว่า 125,000 บาท ผมเคยสัมภาษณ์พี่คนหนึ่งที่ลงทุน DCA กองทุนหุ้นปันผลเดือนละ 5,000 บาท ทำมา 12 ปี ไม่เคยหยุด ตอนนี้พอร์ตเกิน 1.2 ล้านบาท ทั้งที่ลงทุนรวมแค่ 720,000 บาท ส่วนต่างมาจากการปล่อยให้เงินงอกโดยไม่ถอน วิธีที่ 3 Asset Based Saving นี่คือการออมที่เปลี่ยนเงินเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่าเพิ่ม ข้อดีคือ มันจับต้องได้และใช้ยาก เลยช่วยป้องกันการใช้เงินฟุ่มเฟือย สินทรัพย์ที่นิยม ทองคำแท่ง ปลอดแวตและขายง่าย พันธบัตรรัฐบาล ดอกเบี้ยดีกว่าฝากประจำ ของสะสมมีมูลค่า เช่น นาฬิกา พระเครื่อง งานศิลปะ ขั้นตอนปฏิบัติ 1. เลือกสินทรัพย์ที่เรารู้จักจริง ๆ 2. กำหนดงบออมสม่ำเสมอ 3. จัดที่เก็บปลอดภัย เช่น ตู้เซฟ หรือฝากไว้กับผู้ให้บริการ พี่มายุรีเก็บทองแท่งเล็กๆ ทุกเดือนมา 7 ปี ตอนเริ่มซื้อบาทละ 18,000 บาท ปัจจุบันทองขึ้นเกือบ 35,000 บาท เธอบอกว่านี่คือวิธีออมที่เหมือนซ่อนเงินไว้ในอนาคต วิธีที่ 4 ลดรายจ่ายถาวร บางทีการออมที่ดีที่สุด คือการตัดรายจ่ายระยะยาว ถ้าเราลงทุนเพื่อลดรายจ่ายประจำ เท่ากับเราได้ออมเงินเพิ่มแบบอัตโนมัติ ตัวอย่างเช่น ติดโซลาร์เซลล์ ค่าไฟลด 1,500 บาทต่อเดือน เท่ากับออม 18,000 บาทต่อปี ซื้อเครื่องซักผ้าประหยัดน้ำและไฟ ลดค่าน้ำค่าไฟรวมกันปีละ 3,000 บาท กระติกน้ำคุณภาพดี ไม่ต้องซื้อบดน้ำทุกวัน เพื่อนผมชื่อไก่ เคยเช่าที่จอดรถเดือนละ 1,500 บาท พอเก็บเงินซื้อจักรยานไฟฟ้าแทน ไม่ต้องเสียค่าที่จอดและน้ำมัน รวมแล้วประหยัดปีละ 25,000 บาท เอาเงินนี้ไปลงทุนต่อ วิธีที่ 5 เก็บรายได้พิเศษ 100%รายได้พิเศษคือเงินที่ไม่ได้อยู่ในงบใช้จ่ายปกติ ถ้ากันไว้ทั้งหมด มันจะสะสมเป็นก้อนใหญ่โดย ไม่ต้องกระทบชีวิตประจำวันเลย ตัวอย่างรายได้พิเศษ โบนัสปลายปี ค่าล่วงเวลา รายได้จากเงินฟรีแลนซ์ เงินของขวัญ ขั้นตอนปฏิบัติ 1. เปิดบัญชีแยกเฉพาะเงินพิเศษ 2. ทุกครั้งที่ได้เงิน ตรงโอนเข้าบัญชีนี้ทันที 3. ลงทุนหรือเก็บในสินทรัพย์ที่โตได้ เช่น ทอง กองทุน พี่บอยทำงานประจำได้เงินเดือน 25,000 บาท แต่เขารับงานฟรีแลนซ์เพิ่มเดือนละ 5,000 บาท และเก็บเข้าบัญชีพิเศษ 100% 3 ปีผ่านไป เขามีเงิน 180,000 บาท จากงานเสริมล้วนๆ เอาไปดาวน์รถคันใหม่โดยไม่กู้ ผมอยากฝากคำคมหนึ่งไว้ให้เพื่อนๆครับ The best time to plant a tree was 20 years ago. The second best time is now. เวลาที่ดีที่สุดในการปลูกต้นไม้คือ 20 ปีที่แล้ว แต่เวลาที่รองลงมาคือตอนนี้ การออมเงินก็เช่นกันครับ อย่ารอให้ถึงวันพรุ่งนี้ อย่ารอให้มีเงินเยอะกว่านี้ แต่ให้เริ่มต้นทำตั้งแต่วันนี้ ตอนนี้ และเงินจำนวนน้อยๆ ที่คุณออมได้ในวันนี้ จะเติบโตเป็นเงินก้อนใหญ่ในอนาคตแน่นอนครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ให้เพื่อนๆ ที่คุณรักด้วยนะครับ เพื่อให้เราได้เติบโตไปด้วยกันในทุกๆวัน วันนี้เหมียวเติมใจต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ